เมาท์สนั่น นางเอกพอพานดังระดับประเทศ ขายช่วงล่างราคา สาม ล้าน เพจดังนะครับออกมาเมาส์แรงนางเอกดังระดับประเทศ ขายช่วงล่างราคา สาม ล้านบาท แถมเลือกลูกค้า ขอแต่ละหล่อหุ่นดีๆเท่านั้น ทิ้งคำใบ้เด็ดอักษรย่อพอพาน มีข่าวร้อนๆครับมาให้ขาเผือกได้ติดตามส่องกันอีกแล้ว ที่ล่าสุดนั้นครับเพจกระตุกต่อมเผือก ออกมาเมาท์มอยเรื่องของดาราสาวที่โด่งดังระดับประเทศ แต่มีข่าวว่าเธอนั้นต้องยอมขายช่วงล่าง แถมขายทีราคา สาม ล้านบาท และมีการเลือกผู้ชายที่จะมาซื้อก่อนด้วย แถมยังเลือกเฉพาะผู้ชายหน้าหล่อเท่านั้น ไม่หล่อก็ขอเซโน โดยเพจดังนะครับมาว่า เอาละค่ะ เจ๊มีเรื่องเมาท์มอยให้ฟังจ้า นางเอกดังระดับประเทศยอมขายช่วงล่างเจ้าค่ะ ด้วยความดังระดับนั้น ขอเลือกฝ่ายชายก่อนนะคะ ต้องหล่อหุ่นดี และต้องขึ้นอยู่กับความพอใจของนางเอกสาวด้วย ถ้าถามราคาเหรอ <laughs> บอกเลยว่าถ้าได้ยินแล้วก็ต้องร้องว้าว เพราะราคานั้นพุ่งไปถึงครั้งละ สาม ล้านบาท โถโถโถ เจ๊ละอิจฉาเลยจ้า รับงานครั้งเดียวก็มีกินไปทั้งปี ก่อนหน้านี้ถึงแม้ฝ่ายชายจะมีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะล่าสุดนั้นชีเล่นเลือกผู้ชายมากอยู่ ปฏิเสธเสี่ยเข้าไปอย่างหน้าตาเฉย เป็นเพราะเสี่ยคนนั้นหน้าตาไม่หล่อ จะบอกว่าถ้าชายคนไหนขึ้นขยมถ้ำค้างคาวได้ถูกใจชี ขอเปลี่ยนสถานะเป็นเลี้ยงดูชายแทน เอาตรงๆนะ เธอรักในการมีเซ็กมาก งานนี้เพจดังยังได้ทิ้งคำใบ้เด็ดอีกว่า นางเอกคนเนี้ยมีชื่อย่อว่าพอพาน และบอกเพิ่มเติมว่านางเอกดังคนนี้ มีผู้จัดการส่วนตัวคอยคัดสรรลูกค้าให้ก่อน ผู้จัดการตัวดีย่อมคัดสรรชายหนุ่มก่อน เพราะเรื่องนี้จะรั่วไหลไม่ได้ แต่ล่าสุดรั่วแล้ว เพราะชายที่ผิดหวังคนนั้นมาเล่าให้ฟัง ทำเอาชาวเน็ตและขาเผือกนะครับเข้ามาเม้าท์มอยกันกระจายว่า นางเอกดังระดับประเทศคนนี้จะเป็นใคร เอางานนี้จะเท็จแท้แน่จริงยังไง ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ